อ่ะ จะมาสั่ง หลอดไฟ แอล อี ดี มาใหม่นะครับ จากจีนนะ ใช้กับงานโซลาร์เซลล์บ้านสวนนะครับ แกะก่อนตรงแบบนี้ บอกว่าหลอดใช้ได้ทั้ง สิบสอง โวลต์ แล้วก็ สี่สิบ สี่สิบแปด โวลต์นะเห็นว่า สั่งมา สิบ หลอดนะครับ อ๋อ เป็นหลอด เปลือยเลยนะ ไม่มีกล่อง สั่งเป็นหลอด สิบแปด วัตต์นะครับ เอ ซี ดี ซี สิบสอง โวลต์ถึง กี่โวลต์มาเดี๋ยวนะซูมกัน อ๋อถึง แปดสิบห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะ test ดูกัน สิบแปด วัตต์นะใช่ไหมสั่ง Daylight มา มานะ ไม่ไม่ตรงหรือเปล่า ก็จะ test หลอดไฟหลอดนี้ ใช้ไฟ แปดสิบสี่ โวลต์นะครับ จากวงจรนี้นะ กดลบกดนี่เอา โคโบเดี๋ยวจิ้มเอานะครับ ขั้วไม่มี อ่ะลอง test นะครับ อ่ะใช้ได้นะ แปดสิบสี่ โวลต์นะครับ ลองโวลต์สูงไว้ก่อน โวลต์ต่ำไม่น่ามีปัญหานะครับ หลอดอยู่ก็สั่งมาสิบหลอด ก็เดี๋ยวจะ test ทุกหลอดก่อน นะครับ เดี๋ยวลองลอง test ด้วยกัน โอเค จากการ test นะหนึ่งสองสามสี่ ห้าสิบหลอดนะครับ ติดทุกหลอดนะครับ แล้วก็ช่างแมวเน้นเป็น สิบแปด วัตต์มานะครับ เพราะว่าจะใช้ให้ต้องการสว่างนะครับ ก็เป็น Daylight นะครับ Daylight สิบแปด วัตต์ ผ่านผ่าน ผ่านทุกหลอดนะครับใช้ได้ จะใช้กับระบบ ดี ซี บ้านสวนนะครับ สิบสอง โวลต์ถึง ไม่เกิน แปดสิบห้า แปดสิบห้า โวลต์นะครับ ก็ใช้กับแบตเตอรี่ได้ แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ ได้นะ ระบบ เจ็ดสิบสอง ได้นะครับ โอเค หลอดก็ราคาประหยัดนะครับ ลองสั่งมาดูว่าจะใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ เผื่อใครสนใจลองสั่งดูจ้ะนี่ก็สั่งมาจาก Lazada นะ โอ้ย